สวัสดีจ้าทุกคนมื้อนี้ก็เข้าสวนเก็บผักเหมือนเดิมเนาะจ้า
ช่วงนี้แม่น้องก็บ่ค่อยมีเวลาลงคลิปยาวเนาะจ้าทุกคน <laughs> เก็บผักตามออเดอร์จ้ะแต่ละมื้อเก็บแล้วก็ส่งเลยเลยบ่ค่อยมีเวลาเนาะจ้า แล้วก็มีน้องๆหลายคนถามเข้ามาว่าในสวนในฟาร์มของแม่น้องนี่ปลูกผักหยังแน่มื้อนี้แม่น้องจะพาไปเบิ่งไปชมค่ะ แต่ว่าก่อนจะไปก็เก็บผักก้านจองกันก่อนจ้า ฝนตกสองสามมื้อเนาะค่ะขังน้ำใส่ผักแต่ปรากฏว่าน้ำรั่วบ่รู้ว่ารั่วออกทางใดเนาะจ้าทุกคนน้ำก็เลยเป็นสีแห้งๆจ้าต้องไปเบิ่งกันแด่แต่ละมื้อก็จะเก็บผักตามออเดอร์เนาะค่ะถ้าบ่สั่งก็คือบ่เก็บเลยล่ะจ้า <laughs> ส่วนพ่อยมก็เก็บพริกเนาะค่ะทุกคนช่วงนี้พริกก็เริ่มแดงขึ้นมาแด่แล้วแต่ก็แดงบ่ทันหลายเนาะจ้าก็พอได้เก็บไปเรื่อยๆได้เก็บอยู่ทุกมื้อตลอดเลยล่ะจ้าช่วงเช้าของแต่ละมื้อก็ต้องมาเฝ้าซอยกันเก็บผักเนาะจ้าทุกคนเพราะว่าเก็บแต่เช้าก็ยังบ่แล้วก็ต้องมารอเก็บรอบบ่ายอีกเนาะจ้า
แม่น้องเก็บผักก้านจองแล้วๆก็มาซอยพ่อยมเก็บพริกเนาะค่ะทุกคน ปีนี้แม่น้องก็ปลูกบ่หลายเด้จ้าปลูกพริกปลูกน้อยๆจ้าเก็บบ่ทันบ่แม่นหยังดอก <laughs> บ่มีเวลาจะค่อยได้เก็บปานใดเนาะจ้าพริกชุดแรกเป็นพริกงามแดงงามงามมีแต่หน่วยใหญ่ๆตัวล่ะ
แต่ละมื้อกว่าจะเก็บได้แต่ละอย่างก็ย่างอ้อมฟาร์มเพราะว่าปลูกไว้คนละแจเนาะจ้า <laughs> เก็บพริกแล้วไปต่อกันที่ผักเกษตรน้ำหรือผักกระสูดจ้ะทุกคนยอดใหญ่ๆอวบๆช่วงนี้ได้น้ำได้ฝนโอ้ยแซ่บคักจ้าเมื่อวานนี้แม่น้องก็เก็บมากินกับส้มตำเนาะหอมดีดีอยากจะบอกว่ารสชาตินี่บ่ได้แตกต่างกับที่บ้านเฮาเลยจ้าเพราะว่าเป็นพันธุ์มาจากบ้านเฮาเนาะจ้า
ดี
<laughs> ช่วงนี้ผักแม่น้องก็จะออกหลายอย่างแด่เนาะจ้าเบิ่งแหน่มีแต่ยอดใหญ่ๆอวบๆเป็นตาตัดดีดีทดลองปลูกปีแรกก็เลยปลูกบ่ทันหลายเนาะจ้าทุกคนออกจากผักกระสูดไปเก็บผักเกษตร <laughs> กฐินริมรั้วบ้านเฮานั่นล่ะจ้า เก็บอย่างละเล็กละน้อยตามสั่งตามออเดอร์เนาะค่ะทุกคนมีผักอยู่ต้นเดียวเก็บดีดีออกจากผักเกษตรก็ไปตัดผักบุ้งต่อเนาะจ้าทุกคนกว่าจะได้แต่ละผักนี่คือเดินอ้อมฟาร์มปานนั้นผักยังบ่ทันได้ถ่ายให้เบิ่งเบิดทุกอย่างเด้อ